ไปวิปัสสนาได้กลับมาแค่ความงมงาย ไปวิปัสสนาได้กลับมาแค่ความงมงาย
คุณวายพอใจหรือยัง นี่นายจะลองแอบเข้าไปดูข้างในป่ะ
แน่นอน ขอไปหยิบชุดบาทหลวงก่อนนะ
แง่ละ
ไปวิปัสสนาได้กลับมาแค่ความงมงาย
กำลังจะเข้าไปแล้ว จะให้ข้อมูลของเซสกาเท่าที่ทำได้
เรากำลังประกาศสงครามกับไอเลพวกนี้ เราต้องการข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับพวกมัน ถ้าเราอยากได้คนติดตามเพิ่มขึ้น เราต้องหาอะไรเจ๋งๆแล้ว
ขอถามแบบปล่อยควายแล้วกูเลือกเข้าไปเองไม่ได้เลยหรือไงเกิดถ้าเราถูกจับได้ทุกอย่างที่เดซเซกาขึ้นมาทุกคนจะเชื่อว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดไม่ต้องห่วงตราบใดที่มันเยี่ยวรดที่นอนมันก็ต้องมีคราบไว้บนเตียง
เอาละโว้ยมาคัสซาเวผู้คารมคมคาย
อันแน่นอนและไม่โฉมงาม
Come on, give me a real challenge. You're only making things worse. Huh. Say that to my face, you coward.
เฮ้ยพวกฉันว่าเราเอาซิสก้ามาเป็นพวกได้เลยนะเพราะว่าเขากำลังมีปัญหากับไอ้พวกนิกายงี่เง่านี่แถมยังมีการตรวจสอบบัญชีฉุกเฉิน
บัญชีงั้นเหรอนี่มันยึดเงินเขางั้นเหรอ
แน่นอนมันทำแต่นี่มันต่างออกไปพวกมันก็วนๆอยู่กับเรื่องแค่นี้แหละจิตจิตเงินเงินจิตจิตเงินเงินจิตจิตเงินเงิน น่ารักชิบหายซิสก้าของเราเจอผู้ตรวจสอบบัญชีแต่เดี๋ยวจะเจอเช่นแทน
เอาจริงดิ มีแผนเหนือเมฆอะไรไม่ทราบ
แน่นอนอันดับแรกต้องถ่วงเวลาผู้ตรวจสอบบัญชีตัวจริงก่อนเดี๋ยวเขาจะได้รับสายจากจิมมี่ซิสโก้ เฮ้ยพวกเราฟังประโยคนี้จากจิมมี่ซิสก้าดูสิ มั่งโคตรฮาเลย <laughs> ไม่มีเวลาพอเวนช์เดี๋ยวค่อยโทรกลับไป
สวัสดีครับ
เจสัน นายจะไปตรวจสอบบัญชีของฉันวันนี้หรือเปล่า
จิมมี่เหรอ ใช่ แน่นอน ตอนนี้กำลังติดไฟแดงอยู่ มีอะไรเหรอ
รู้สึกไม่ค่อยสบายเนี่ย สงสัยคงกินเวย์โปรตีนเยอะเกินไปหน่อยเนี่ย ท้องไส้แล้วรู้สึกปั่นป่วนจนฉันคลานออกมาจากห้องน้ำหลายรอบแล้วนี่ หวังว่านายคงเข้าใจ
แน่นอน แน่นอน เข้าใจใจขมคอเลย
ถ้ากรุณาก็ขอเบอร์รถดูดซ่วมให้หน่อยสิ
เออ ถ้าขนาดนั้นก็ไปหาหมอซะดีกว่านะ งั้นเลื่อนนั้นไปก่อนละกัน
มันก็สมควรที่จะเลื่อนอยู่หรอกนะ ถ้าไม่มีแรงจะเดินแล้วเนี่ย โอเคไหมล่ะเดี๋ยวเธอกลับไปสาบานต่อหน้ากองขี้เลย โอเคไหม
โอเค ผมว่ากางเกงคงมีพอเปลี่ยนนะจิมมี่
ก็หวังอยู่นะ